ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เป็นการต่อสู้ ของมวลมหาประชาชน โดยบริสุทธิ์ โดยแท้จริง ไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมขอประกาศ ลาออกจากสภาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่บัดนี้ แนะนำให้พี่น้องได้เห็นหน้า ได้รู้จักตัว เพราะคนเหล่านี้คือเพื่อนร่วมตายของพี่น้องทั้งหลายนับจากวันนี้เป็นต้นไป ท่านแรก คือนายถาวรเสนเนียมสสสงขลา ท่านต่อไป คือนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรัง คนต่อไป คือนายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่ออดีตรองหัวหน้าพรรคภาคอีสาน คนต่อไป คือนายวิทยาแก้วพราดัยสสนครศรีธรรมราช คนต่อไป นายชุมพลจุลไสยสสจังหวัดชุมพร คนต่อไป อายุน้อยที่สุด เพิ่งเป็นสสสมัยแรก พวกที่มีหน้าที่สู้ในสภาไปสู้ในสภาให้เข้มแข็ง ส่วนเก้าคนบนนี้ ขอถอดหัวใจ หลอมชีวิตหลอมวิญญาณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับประชาชนตั้งแต่นี้ต่อไปประชาชนเป็นอะไรเราเป็นอย่างนั้น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ คลิปสักครู่ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเป็นคลิปคำปราศัยการลาออกจากการเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับของบรรดาแกนนำกปปสจำนวน เก้า คนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก่อนรัฐประหารใน หนึ่ง ปีต่อมานะครับ แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นตามโรดแมพนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นดูจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามากที่สุดในเวลานี้นะครับเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองถ้าจะว่าไปแล้วก็มีก็เป็นการชุมนุมเกิน ห้า คนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการขัดต่อคำสั่งของคสช.แต่ว่าก็ไม่ได้มีการสั่งห้ามจากรัฐบาลคสช.แต่อย่างใดการที่แกนนำกปปสแปดคนซึ่งเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้กลับคืนสู่พรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งเพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นโดยเหตุผลที่ว่าจะกลับมาร่วมกันนะครับต่อต้านระบอบทักษิณต่อต้านกับ ระบบหรือระบอบทุนสามานกวาดล้างการทุจริตคอร์รัปชันรวมทั้งการร่วมกันปฏิรูปประเทศให้ได้นะครับ นั่นก็เป็นความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าในที่สุดแล้วกปปสกับพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็น หน่อเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับคำพูดที่เคยประกาศว่าจะไม่กลับมาเล่นการเมืองอีกหรือแม้แต่เรื่องของการยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของกปปสที่ผ่านมานั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์จึงก็เป็นการพิสูจน์อย่างชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือบทบาทของพรรคของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นก็มีพฤติกรรมหรือว่ามีการกระทำที่ทำให้สังคมไทยเชื่อได้ว่าเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการหรือไม่นะครับเปิดทางให้ทหารนั้นเข้ามาทำรัฐประหารจนทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะที่จะเรียกว่าตกต่ำที่สุดนะครับทั้งการละเมิดหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังคมไทยนะครับแม้จะเป็นพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดแต่ก็เป็นพรรคที่ สร้างความเคลือบแคลงสงสัยและก็หวาดระแวงให้กับประชาชนตลอดมานะครับว่าอุดมการณ์หรือจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นคืออะไรกันแน่ระหว่างการต่อสู้เพื่อสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยหรือการสนับสนุนให้อำนาจเผด็จการฝ่ายอำมาตย์นั้นแข็งแกร่งมากขึ้นในสังคมไทยนะครับอย่างไรก็ตามการเลือกตั้งภายใต้กติกาเผด็จการทหารที่กำลังจะมีขึ้นนั้นพรรคประชาธิปัตย์น่าจะเป็นพรรคที่จะเรียกว่าน่าจับตามองและน่าสนใจมากที่สุดนะครับวันนี้จะพูดคุยเรื่องนี้นะครับกับอดีตลูกหม้อของพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณนครมาฉิมอดีตสสประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีครับคุณนครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากนะฮะ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็คงจะคมไทยเวลานี้เนี่ยมองว่าการที่แกนนำกปปสทั้งแปดคนกลับสู่พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นการกลืนน้ำลายตัวเองคุณนครคิดอย่างนั้นไหมครับ
ผมเองนะครับ ความความรู้สึกเนี่ยนะครับก็คือ เอ่อถ้าถ้าจะพูดในในทำนองนั้นเนี่ยก็ก็ก็
อืม
ต้องต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างนั้นดีกว่านะครับผม
อืมครับ
ฮะ ณตอนเนี้ยสถานการณ์สภาพการทางการเมืองการปกครองของไทยเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นการต่อสู้กันที่แหลมคมแล้วก็เป็นการต่อสู้กัน
อืม อืม
ถือว่าเป็น ในยุคเกือบจะสุดท้ายของก่อนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะหรือล่มสลายไป
ครับ
การต่อสู้ที่แหลมคมเนี่ยยุทธศาสตร์ของฝั่งเผด็จการเนี่ยเขาไม่เคยเปลี่ยน
อืม
น่าเสียดายแล้วก็น่าเสียใจก็คือทำไม
อืม
ยังคงมีนักการเมืองบางกลุ่มบางคน
อืม
ยังคงมีพรรคการเมืองบางพรรคนะครับ ได้ไปสยบยอมแล้วก็สวามิภักดิ์รวมไปถึงไปเป็นนั่งร้านให้กับฝากฝั่งของเผด็จการในการที่จะสร้างความโกลาหลวุ่นวาย
อืม อืม
แล้วก็สร้าง ความไม่ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
แล้วก็สร้างความไม่น่าศรัทธาให้เกิดขึ้นกับประชาชน
อืม อืม
จากฝากฝั่งของการเมืองเองแทนที่ฝากฝั่งของ การเมืองพรรคการเมืองแล้วก็คนในการเมืองที่ได้รับเลือกมาจากประชาชน
อืม
แทนที่จะปกป้อง รักษา ระบอบประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็ยกย่องเชิดชูและพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยกลับกลายเป็น
อืม
ไปสมคบคิด
อืม
ไปสยบยอม
ครับ
ไปสมรู้ร่วมคิด
อืม
ในการที่จะสร้างสถานการณ์
ครับ อืม
เพื่อให้เป็นยุทธวิธีหนึ่งในการที่จะสร้างความชอบธรรมให้เกิดขึ้นกับการยึดอำนาจของฝากฝั่งเผด็จการ
อืม ครับในการในการปฏิวัติที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างสถานการณ์ให้นำไปสู่การรัฐประหารหรือการปฏิวัติแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็เป็นหนึ่งในขบวนการที่สร้างสถานการณ์นั้นแหละฮะ
ในข้อเท็จจริง ในเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับมันปฏิเสธไม่ได้ครับ
อืม อุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ก็ก็ก็มีมีให้เห็นอยู่บ้างนะในกระบวนการของการเป็นพรรคการเมืองที่พยายามที่จะให้เกิดวิถีทางประชาธิปไตย แต่ว่าประชาธิปไตยที่แกนนำกปปสซึ่งเป็นสสประชาธิปัตย์เนี่ยที่ออกมาสู้กับรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็บอกว่าในรัฐบาลที่แล้วมันเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ เพราะงั้นจึงต้องมาสู้เพื่อที่จะกำจัดประชาธิปไตยจอมปลอมนี้ให้ออกไป แล้วก็นำไปสู่การกวาดล้างการเรื่องของการคอร์รัปชันการโกงหรือแม้แต่เรื่องของอำนาจของฝ่ายของคุณทักษิณนี่คือนี่คือความจำเป็นของประชาธิปัตย์ที่ต้องออกมาจัดการแล้วก็ออกมาสู้กับประชาชนบนท้องถนน
น่าน่าเศร้านะครับที่มีการสร้างวาทกรรมประชาธิปไตยจอมปลอม
อืม
น่าเศร้าที่มีการสร้างวาทกรรมเผด็จการรัฐสภา
อืม
แล้วก็น่าเศร้าที่นักการเมืองบางคนนะครับบางกลุ่ม
อืม
สร้างวาทกรรมในเรื่องปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
อืม
สร้างวาทกรรมร่วมกันกับนายทุนขุนศึกและอำมาตย์ซึ่งเป็นฝากฝั่งของเผด็จการเนี่ยนะครับ
อืมแกนนำกปปสทั้งแปดคนกลับเข้าสู่การเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการสรุปได้อย่างชัดเจนหรือไม่ว่าการเคลื่อนไหวในนามของกปปสที่ผ่านมาเนี่ยเท่ากับประชาธิปัตย์เองเล่นการเมืองนอกสภาเพื่อที่จะล้มเพื่อไทย อันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอย่างนั้นไหมฮะถ้าถ้ามองการกลับมาของแปดกปปสที่เข้าสู่พรรคประชาธิปัตย์
ผมผมว่าอันนั้นคือยุทธวิธีนะฮะยุทธวิธีแต่ว่าข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือทำไมคุณสุเทพ
อืม อืม
และ หลายคนถึงลาออกจากเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
อืม
นะฮะ ก็เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่า ถ้าคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับ
อืม
ไปกระทำการใดๆที่ผิดต่อกฎหมาย
อืม
อาจจะถูกยุบพรรคได้
ใช่ครับ
ก็เลี่ยงโดยวิธีการลาออกเสีย
อืมอืม
แต่ว่า เจตเจตนารมณ์ หรือว่าการสมคบคิดกัน
อืม
การตกลงในในทางลับกันเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมว่าในเชิงประจักษ์ก็ปรากฏอยู่แล้วว่า
อืม อืม
ว่าว่าเป้าหมายหรือยุทธวิธีเนี่ยหลากหลาย
อืม
เพื่อนำไปสู่การเป็นข้ออ้างให้
อืม
ไม้สุดท้ายที่รองรับก็เหมือนกับทีมฟุตบอลอ่ะไม้สุดท้ายก่อนที่จะยิงประตูก็คือให้ทหารมายึดอำนาจ
ครับ อืม
นะครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างเงื่อนไขต่างๆเนี่ย ในเชิงประจักษ์เนี่ยปฏิเสธยาก
อืมครับที่
นะครับว่าพวกคุณไม่ได้สมคบคิดกัน
ครับ อืมครับทีนี้การกลับมาสู่พรรคประชาธิปัตย์อีกอีกครั้งหนึ่งของแกนนำกปปสทั้งแปดคนเนี่ยคิดว่านับจากนี้ไปเนี่ย อุดมการณ์จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์จะจะเหมือนเดิมไหมครับจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรและมองมองพรรคประชาธิปัตย์อย่างไร
ก่อนก่อนที่ ทั้งแปดคน
อือฮึ
ที่เป็นแกนนำของกปปสเนี่ยจะกลับเข้ามาเนี่ย
อืม ครับ
ผมผมก็อยากจะในฐานะพรรคพวกกันด้วยนะครับสนิทสนมกันคุ้นเคยกันได้ร่วมประชุม
อือฮึ อือฮึ
ได้ร่วมปรึกษาหารือได้ร่วมต่อสู้ทางอุดมการณ์แต่เดิมมาเกือบยี่สิบปี
อืม
เรารู้ถึงหัวใจของแต่ละคน
อือฮึ
แล้วรู้ถึงเจตนารมณ์ของแต่ละคน แต่นี้ในเมื่อทุกคนเนี่ยประกาศชัดเจนบนเวทีสาธารณะ ต่อมวลมหาประชาชนแล้ว แล้วก็ การที่ท่านเนี่ยนะครับ จะกลับเข้ามาเนี่ย เงื่อนไขที่ท่านลาออก เงื่อนไขที่นำที่ท่านได้ ร่วมกัน ทำทางการทำการการเมืองเนี่ยข้างถนนแล้วก็นำ นำไปสู่การเป็นเงื่อนไขหนึ่งให้ทหาร นำโดยพลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ผิด มันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องในวิถีของประชาธิปไตย
อืม
แล้วพูดกับประชาชนว่าวิถีการ ดำเนินการในที่ผ่านมาเนี่ย มันนำไปสู่ความเสียหายอย่างมากมายมหาศาล จากการที่หลังจากที่ทหารเข้ามายึดอำนาจยอมรับผิด แล้วก็กลับเข้ามาสู่วิถีของประชาธิปไตยเนี่ยกลับมาสู่วิถีที่ ที่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นสากลที่ทั่วโลกยอมรับเนี่ยอันนั้นน่าจะได้รับการ ยอมรับมากกว่าคือผิดก็คือ
อือฮึ
ต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผ่านมามันผิด
ครับ คิดว่าจะได้ได้ฟังการยอมรับผิดเหรอฮะน่าจะเป็นเรื่องยาก
แล้วหันกลับเข้ามา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับผิดท่านจะอธิบายสังคมอย่างไรครับในเมื่อท่านปฏิเสธ
อือฮึ
การเลือกตั้ง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการล้มล้าง
อืม
ประชาธิปไตย
อือฮึ
ท่านท่านตอบสังคมได้หรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านทำไปน่ะ ท่านเป็นเครื่องมือให้กับเผด็จการในการเข้ามายึดอำนาจหรือไม่
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าท่านไม่ยอมรับท่านจะอธิบายต่อสังคมอย่างไร
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าท่านยอมรับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นข้อผิดพลาด
อือฮึ
ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเป็นความเข้าใจผิด
อือฮึ
แล้วก็มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องที่ปฏิเสธการเลือกตั้งที่ปฏิเสธ
อืม
วิถีของประชาธิปไตยที่เป็นสากล
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าขอโทษต่อประชาชน ขอโทษต่อฝากฝั่งประชาธิปไตย
อือฮึ
แล้ว หันกลับเข้ามายอมรับในวิถีประชาธิปไตยประชาธิปไตยพร้อมที่จะโอบกอดท่านด้วยความเข้าใจด้วยความรักแล้วก็ให้อภัย
อืม อือฮึ ครับชัดเจนนะว่าตกลงประชาธิปัตย์อุดมการณ์ของประชาธิปัตย์ระหว่างการจะต้อง พัฒนาประชาธิปไตยกับการต้องสนุนสนับสนุนหรือเป็นนั่งร้านหรือเป็นอะไรฝ่ายที่จะคอยปกป้องหรือสนับสนุนอำนาจเผด็จการในประเทศไทยเนี่ย ตกลงจุดยืนของประชาธิปัตย์มันมันยังไงกันแน่เนี่ยมันมันสร้างความสับสนพอสมควรในฐานะที่เป็นลูกหม้อประชาธิปัตย์พอที่จะ ฉายภาพให้เห็นไหมครับว่าอุดมการณ์ทางการเมืองของประชาธิปัตย์จริงๆมันคืออะไร
แต่เดิมนะครับผมเองก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา
อืม อืม
ในวิถีการต่อสู้ของพรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่กันมาเกือบยี่สิบปีตั้งแต่เป็นยุวะ
อืม อืม ครับ
แล้วก็พยายามทุกวิถีทางด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาว่า พรรคเนี้ยจะเป็นสถาบันทางการเมือง
อืม อืม
พรรคที่เรารัก พรรคที่เราร่วมต่อสู้ทางอุดมการณ์จะยึดมั่นในระบบรัฐสภา
อืม
จะยืนหยัดอยู่อย่างทรนงเพื่อปกป้องประชาธิปไตย
อืม อืม
แต่ข้อเท็จจริงจากพฤติการที่ผ่านๆมานะครับ ในเชิงประจักษ์แล้วเนี่ย พิสูจน์มาแล้วว่า เริ่มมีความสงสัยเริ่มมีความ ไม่มั่นใจว่า
อืม
เอ๊ะ สิ่งที่ท่าน พูด กับสิ่งที่ท่านกระทำเนี่ย มันตรงกับอุดมการณ์ที่แท้จริงหรือไม่
อืม
สิ่งที่ท่านพูด ท่านก็บอกว่ายึดมั่นในระบบรัฐสภา แต่คนบางส่วน ในพรรคที่ที่ผมรักในพรรคที่ผมอยู่เกือบยี่สิบปีเนี่ยนะครับ กลับปฏิเสธการเลือกตั้งแล้วก็ลาออกไปใช้วิถี ล้มล้าง แล้วก็ ขัดขวางกระบวนการในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ผมผมจึงตัดสินใจ อย่างอย่างเด็ดเดี่ยวว่า
อืม
ขอลาออก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า บอกว่าเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาแต่วิธีการกลับไป ล้มล้างการเลือกตั้งเอง ผมผมจึง ไม่เห็นด้วยในประเด็นนี้นะครับผม
อืมประเมินว่าคิดว่ามันจะนับจากนี้ไปความ กลมเกลียวของประชาธิปัตย์จะมีมากน้อยแค่ไหนเมื่อได้ให้โอกาสหรือ การกลับมาของแปดแกนนำกปปสครับ
ในความเห็นของผมเนี่ยประเมินว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็ยังอิหลักอีเหลืออยู่ณตอนนี้นะครับ
อืม อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนผมผมยกตัวอย่างอย่างเช่นท่านพิเชษฐ์ พันธุ์วิชาติกุลเนี่ยนะครับ
อืมใช่ครับ
ต้องยกย่องท่านท่านอดีตหัวหน้าพรรคนะครับ
อืม
ท่านพิชัยรัตตกุลเนี่ยผมต้องยกย่องท่านว่าท่านมีจุดยืนอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วก็มั่นคง
อืม อืม
ที่จะเดินไปสู่ประชาธิปไตยแล้วก็ต้องการสร้างให้ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับเป็นสถาบันทางการเมือง
อืม
ปฏิเสธเผด็จการอย่างอย่างเด็ดเดี่ยว
อืม
แต่ คณะผู้บริหารหลายคนในชุดปัจจุบัน
อืม
สมาชิกหลายคน นะครับที่ อยู่ในปัจจุบัน ก็ก็ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเอายังไง
อืม
ถ้าเกิดว่าจะยืนหยัดในฝากฝั่งของประชาธิปไตย
อืม
ก็จะถูกปฏิเสธจากแนวร่วม
อืม
แล้วก็จะถูก ถูก ฝั่งของอำนาจในปัจจุบันที่เป็นเผด็จการเนี่ยนะครับปฏิเสธไม่ให้เป็นพวก
อืม
แล้วก็สิ่งที่ กระทำร่วมกันมาเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่บรรลุเป้าหมายของเขา
อืม
พวกเขาก็กังวลใจอยู่ประเด็นนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่
อืม อืมครับ
แต่ อีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของคุณสุเทพแล้วก็ฝั่งกปปสอันนั้นเขาชัดเจนว่า
อืม อืม
เขาสนับสนุนคุณประยุทธ์โดยเฉพาะคุณสุเทพเทือกสุบรรณ
อืม ใช่ครับ
อันนี้เขาสนับสนุนให้คุณประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
อืม
ซึ่งอันเนี้ย เป็นเป็นเรื่องที่พรรคจะต้องอธิบายต่อสังคมอย่างชัดเจนอย่างตรงไปตรงมา
อืม
อย่าไป เหยียบเรือสองแคม
อืมคิดว่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งภายในพรรคไหมครับการรับแปดแกนนำกปปสเข้ามา
ผมผมเชื่อว่าความ ถ้ามองมองใน ที่ที่เป็นลูกหม้อมาเกือบยี่สิบปีเนี่ยนะครับถามว่ามีความขัดแย้งไหม
อืม อืม อืม
ก็ก็คงจะมี
อืม
ก็คงจะมีนะครับ
อืม
แต่ผมเองก็เอาใจช่วยนะครับว่าขอให้ไปตกผลึกทางความคิดแล้วก็ประกาศจุดยืนให้ชัดเจน
อืม ครับ
ซึ่งความขัดแย้งในในมุมมองของผมเองเนี่ย ก็คือ เอ่อ คุณสุเทพเนี่ย ต้องยอมรับว่าเขามีมีอิทธิพล
อืม
มากในในในพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าเขาจะประกาศว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไม่เข้ามาเล่นการเมือง
อืม
แต่พฤติการการกระทำของคุณสุเทพในปัจจุบันเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเมืองเต็มร้อยอยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม
มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของอดีตสสของสมาชิกของกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมากที่สุดนะครับ
อืม
ผมจะมองเห็นว่าคุณสุเทพเนี่ยยังมีอิทธิพลในการตัดสินใจมากกว่าท่านอดีตหัวหน้าชวนมากกว่าท่านอดีตหัวหน้าบัญญัติด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับมีการมีการมองกันว่านี่คือการ การที่คุณสุเทพจะกลับมาทวงคืนพรรคประชาธิปัตย์คิดว่าจะสำเร็จไหมครับ
ผมผมว่า ถ้าเกิดว่าคุณสุเทพเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะมีอิทธิพลอย่างแท้จริง แล้วก็หาทางลงให้กับท่าน หัวหน้าอภิสิทธิ์ได้เนี่ยนะครับโดยโดยให้ลงอย่างสง่างามเนี่ย
อืม
คุณสุคุณสุเทพกับคณะเนี่ยเขามีบารมีแล้วก็มีอิทธิพลพอที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะให้ใครมาเป็นหัวหน้าพรรค ต้องการที่จะให้ใครมาเป็นเลขาธิการพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคเนี่ยผมเชื่อในศักยภาพและก็บารมีของคุณสุเทพสามารถที่จะทำได้
อืม
คณะกรรมการบริหารในชุดปัจจุบันเองนะครับก็ก็เหมือนกับว่า
อืม
เป็นลูกทีมของคุณสุเทพอยู่
อื อืมครับ
อยู่อยู่ถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
อืมครับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ยังคง มีความเหมาะสมอยู่ไหมฮะในการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็แน่นอนเมื่อเป็นหัวหน้าพรรคโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ก็มีอีกเหมือนกันคิดว่า เหมาะไหมฮะ กับความเป็นคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
คือถ้าเกิดว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยเสียงส่วนใหญ่เลือกสส
อืม อืม
ของพรรคประชาธิปัตย์คุณคุณอภิสิทธิ์ก็มีความชอบธรรมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไปเลือกพรรคอื่น นะครับ ไปเลือกพรรคเพื่อไทยไปเลือกพรรค ภูมิใจไทยไปเลือกพรรคชาติไทยหรือชาติพัฒนา
อืม
นะครับ คนอื่นก็มีความชอบธรรมที่ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่า
ใช่ครับ อืม
คุณอภิสิทธิ์ยังดำรงสถานะเป็นหัวหน้าพรรคและเสียงของคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยนะครับยังเลือก
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ให้มาเป็นสส โดยเสียงส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปรวมกับสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสชเนี่ยนะครับแล้วเกินกึ่งหนึ่ง ท่านก็มีความชอบธรรม
อืม
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรียกเว้นแต่ว่า มีการคุยกันไว้นอกรอบอยู่แล้วว่าจะให้ คณะรัฐประหารชุดนี้คณะทหารชุดนี้ โดยตัวแทนไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรหรือใครคนใดคนหนึ่งที่ ในทุนขุนศึกและอำมาตย์ ที่พวกเขา ตกลงกันไว้ว่าจะให้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วบอกว่า หัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นคุณอภิสิทธิ์หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ในส่วนของพรรคการเมืองเงื่อนไขที่สองต่อไปตามรัฐธรรมนูญที่เขา วางเงื่อนไข
อืม
วางวางแผน แล้วก็จัดตั้งรัฐบาลฟอร์มครม.กันไว้ เหมือนกับที่เป็นข่าวในปัจจุบันนะว่าใครจะไปคุมกระทรวงไหนแล้วก็ใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เข้าสู่เงื่อนไขของกระบวนการตามรัฐธรรมนูญแล้วก็
อืม
ทหารก็มาเป็นนายกต่อ
อืม
แล้วก็จัดสรรปันส่วน รัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงตามสัดส่วนที่ได้ สมคบคิดกันไว้ถ้ามันเป็นจริง
อืม อืม
พวกเขาก็แค่เพียง หลอกๆ
อืม
ประชาชนเท่านั้น
อืม
นะครับ แต่จริงๆแล้วมีการฟอร์มทีมกันไว้แล้วว่า
ครับ อืม
ใครจะมาเป็นนายก
อืม
แล้วใครจะมาเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงไหน
อืม
ตกลงกันไว้แล้วแล้วก็ ร่วมกับสวแล้วก็โหวตนายกรัฐมนตรี
อืม
สุดท้ายแล้ว ก็เป็นแค่เพียงละครฉากหนึ่งที่
อืม
นำไปสู่เป้าหมายที่พวกเขาต้องการที่จะสืบทอดและครองอำนาจต่อไปเท่านั้นเอง
อืม ครับครับพรรคใหญ่สองพรรคก็คือประชาธิปัตย์เพื่อไทยนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้เสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปัตย์ก็จะเป็นแกนนำของพรรคในการที่จะรวมเสียงให้ได้เพื่อจะได้เสียง ข้างมากกว่าเพื่อไทยเหมือนกันในการจะเป็นรัฐบาลแล้วก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นกลยุทธ์หนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ประชาธิปัตย์จึงเข้ามาในจังหวะนี้ใช่ไหมฮะ
ก็อันนั้นผมเองก็ ไม่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในทำนองนั้นเพราะไม่ต้องการให้พรรคการเมือง
อืม อืม
นักการเมืองเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือของเผด็จการ
อืม
ในการที่จะ เล่นลิเกให้
อืม
ให้คนดูนะครับแต่ต้องการเอาความจริงมาพูดเลย
อืม อืม
ให้ประกาศจุดยืนชัดเจนเลยได้ไหม
อืม
จะไม่เอาทหารมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ให้ประกาศจุดยืนชัดเจนเลยไหมว่าเราจะปกป้องประชาธิปไตยผมเองเนี่ยอยากจะขอถือโอกาสเนี่ยนะครับ
อืม
เชิญชวนทุกพรรคการเมืองเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ผมพูด
อืม
ผมปรารถนาดีแล้วก็รักพรรคประชาธิปัตย์ รักทุกพรรคการเมือง
อืม
นะครับอยากจะให้ทุกพรรคการเมือง หนึ่งอย่าสยบยอมอย่ายอมเป็นนั่งร้านอย่ายอมเป็นเครื่องมือให้กับฝากฝั่งเผด็จการ เรามาร่วมกันสร้างประชาธิปไตยได้ไหม
อืม
เรามาร่วมกับทุกพรรคการเมืองแบบข้อเสนอของท่านพิชัยรัตตกุลอันนี้ผมเห็นด้วย
ครับ
อันที่จริงก่อนหน้านี้ผมก็ได้เสนอหลักการนี้มาครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ควรที่จะซื่อสัตย์แล้วก็ซื่อตรงต่อประชาชนอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
พูดแล้วก็ประกาศเป็นนโยบายเลยว่าจากนี้ไป
อืม
เราจะต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ
อืม
อันนั้นศักดิ์ศรี ความสง่างาม ของการเมืองของประชาธิปไตยของนักการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งมันเป็นวิถีของโลกเนี่ยนะครับจะเป็นที่ยอมรับของประชาชนมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ ครับคือพรรคอื่นอาจจะ น่าจะไม่ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่าดูแล้วก็ดูจะมา มาทางประชาธิปไตยนะฮะแต่ว่าประชาธิปัตย์นี่จะจะเป็นอะไรที่ยากอยู่หรือเปล่าในการที่จะเสนอข้อเรียกร้องนี้เป็นเป็นฝันที่ไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริงไหมฮะในการที่ประชาธิปัตย์จะเดินเข้ามาจับมือกับพรรคอื่นๆที่ต่อต้านอำนาจเผด็จการ
ถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์นะครับไม่ยอมประกาศจุดยืนแล้วก็แทงกักไม่รู้ว่าจะเอาหัวหน้าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่า
อืม อืม
ไม่รู้ว่าจะเอาประยุทธ์มาเป็นคุณประยุทธ์มาเป็น นายกรัฐมนตรี
อืม
ก็เท่ากับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนสิครับ
อืม
แล้วพรรคพรรคประชาธิปัตย์จะจะประกาศ อุดมการณ์ จะแสดงจุดยืนต่อสาธารณะอย่างไร อันนี้จะต้องเป็นสิ่งที่พรรคพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มวลสมาชิก ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะต้องอธิบายต่อสังคมเองแต่ว่า
ครับ
ผมผมเองก็ขอให้พรรคเนี่ยนะครับ หันกลับมาสู่วิถีที่มันถูกต้องเลยครับหันกลับมาสู่วิถีที่มันเป็นประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็ให้ปากตรงกับใจตรงกับการกระทำเถอะครับว่า
อืม
ยึดมั่นในระบบรัฐสภาก็จะต้องเชื่อมั่นและการกระทำจะต้องเป็นแบบนั้นจริงๆ
อืมครับส่วนตัวของคุณนครเองตกลงตัดสินใจแล้วยังฮะว่าจะ สวมสวมเสื้อพรรคไหนลงสู้เลือกตั้งที่จะมีในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ตอนตอนนี้เองผมผมเองก็ยังไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองไหนนะครับแล้วก็ยังยังไม่ได้สมัครพรรคใดทั้งสิ้น
ครับ อือฮึ
ก็ก็จะตอนนี้รัฐธรรมนูญออกมาแล้ว
อืม
แล้วก็ผมเองก็ยังคิดแล้วก็ปรึกษาหารือกับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องทางฝ่ายการเมืองว่า
ครับ
ไม่ว่า พรรคพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับอาจจะหรือว่าอาจจะมีการร่วมกันเพื่อจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาในในระหว่างหลังจากที่กฎหมายลูก
อือฮึ อืม
มีความชัดเจนแล้วนะครับผม
ครับ
ก็ก็กำลังกำลังปรึกษาหารือกันอยู่นะครับในในทางการเมืองนะครับผม
อืม อือฮึครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณนครมาฉิมครับที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาในการพูดคุยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณนครมาฉิมนะครับซึ่งก็เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ในการวิเคราะห์ของคุณนครมาฉิมในฐานะที่เป็นลูกหม้อของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็น่าสนใจนะครับว่าอนาคตของประชาธิปัตย์จุดยืนหลักการของประชาธิปัตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนับจากนี้ไปนะครับแล้วก็โอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าต้องติดตามด้วยเหมือนกันนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ